สนับสนุนโดย Coffee Degree Mix คุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์ 13 หมูป่าที่ติดและหลงถ้ำขุนน้ำนางนอนกันได้ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเรามีข่าวดีจากกสทช.นะคะ ที่ได้มาวางแผนออกแบบแล้วก็จัดระบบค่ะ และวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมากมายเลยนะคะ ที่จะมาร่วมวางระบบออกแบบระบบสื่อสารที่เราจะนำมาติดตั้งที่ถ้ำเชียงดาวค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติของเรานะคะ เพื่อความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในอนาคตด้วยค่ะ ติดตามชมนะคะว่าวันนี้ภายในถ้ำจะมีอะไรบ้างค่ะ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะลิชาก็ยังอยู่ตรงหน้าถ้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินข้างในกันค่ะ แล้วก็จะมีจุดสัญญาณแต่ละจุดหลายๆจุดเลยเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าที่เนี่ยเขาวางจุดสัญญาณไว้ที่ไหนบ้างมีกี่จุดนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ
สำนักงานกสทช.โดยสำนักงานกองทุนวิจัยและพัฒนามอบทุนส่งเสริมสนับสนุนกองทุนประเภทที่ 2 เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะตามมาตรา 52 วงเล็บ 2 สำหรับการดำเนินโครงการศึกษาแนวทางการใช้คลื่นความถี่ระบบสื่อสารรวมทั้งการสร้างแบบจำลองและระบุตำแหน่งในถ้ำที่มาของโครงการนี้เริ่มต้นมาจากกรณี 13 หมูป่าติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย ซึ่งปัญหาในขณะนั้นคือระบบการติดต่อสื่อสารแบบไร้สายแทบทุกทางไม่สามารถดำเนินการได้ จึงเป็นที่มาของการให้ทุนพัฒนาและวิจัยเพื่อดำเนินโครงการดังกล่าวนี้ค่ะ
ที่ประสบการณ์ที่เคยผ่านเรื่องของการช่วยชีวิต 13 หมูป่านะครับที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ประเด็นหนึ่งที่ได้พบ จากประสบการณ์จริงก็คือเรื่องของการสื่อสารภายในถ้ำนะครับมันไม่สามารถดำเนินการได้ที่ใช้คลื่นวิทยุ ก็เลยหารือกับรองศาสตราจารย์ดร.รังสรรค์นะครับวงศรนะครับก็ว่าดูคุณสมบัติของคลื่นมันเป็นอย่างไรเพื่อจะให้สามารถสื่อสารจากในถ้ำออกสู่นอกถ้ำได้นะครับแต่ลักษณะของถ้ำที่ขุนน้ำนางนอนนะครับมันก็เป็นถ้ำหินปูนลักษณะอย่างคล้ายๆกับเชียงดาวนี่แหละครับแต่มันจะแคบกว่า เดินทางยากกว่านะครับก็เลยว่าเป็นที่มาของโครงการวิจัยนี้
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในภาวะฉุกเฉินและพิบัติภัยโดยใช้ถ้ำเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ทดสอบระบบซึ่งผลผลิตจากโครงการนี้สามารถต่อยอดในการใช้ประโยชน์นำไปสู่การทำแผนที่ในถ้ำและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในถ้ำของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ
นะครับโครงการวิจัยของสำนักงานกสทช.ในครั้งนี้นะครับเป็นโครงการที่ ว่ากันด้วยเรื่องของการพัฒนาระบบสื่อสาร นะครับจากภายนอกถ้ำเข้าไปในโพรงถ้ำ แล้วก็มีการสร้างระบบระบุตำแหน่ง นะครับละติจูดลองจิจูดภายในถ้ำรวมทั้งมีการสร้างภาพ3มิติ นะครับที่อยู่ภายในโพรงถ้ำซึ่งเราจำลองเรื่องของไมโครเซลล์ คล้ายๆกับระบบ cellular นะครับเข้าไปอยู่ในโพรงถ้ำในแต่ละจุด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่โค้งหรือเส้นทางตรงก็แล้วแต่ นะครับระบบสามารถที่จะถ่ายทอดสัญญาณในระยะทางที่เหมาะสมและก็ตรงกับความต้องการได้
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็เดินเข้ามาอีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งยังเป็นจุดต้นๆอยู่ขอบอกว่ามีอีกหลายจุดมีทั่วถ้ำเลยนะคะที่เขาจะวางจุดสัญญาณไว้ด้านนี้ค่ะจะเป็นเสานะคะที่ปักสัญญาณเอาไว้ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่สื่อสารค่ะอย่างที่บอกไปเรื่องของเหตุการณ์13หมูป่าถ้ำนางนอนนะคะที่นี่เขาก็เลยเอามาค่ะเพื่อที่จะวิจัยแล้วก็ออกแบบนะคะจุดเสาสัญญาณต่างๆเพื่อเวลาที่มีคนเข้ามาในถ้ำนะคะจะได้ใช้ประโยชน์จากสัญญาณเหล่านี้ค่ะแต่ย้ำนะคะว่าเวลาเข้ามาเนี่ยจะต้องมากับเจ้าหน้าที่ค่ะแต่ถ้าเกิดเหตุหลงถ้ำเข้ามานะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่ายังจะมีจุดสัญญาณแล้วก็อุปกรณ์สื่อสารแบบนี้นะคะสื่อสารไปยังตามจุดต่างๆที่ได้วางเอาไว้ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้สามารถสื่อสารเหมือนโทรศัพท์มือถือได้ทั่วถ้ำนะคะแต่ว่ารับประกันเลยค่ะว่าจุดสัญญาณเหล่านี้นะคะจะช่วยเหลือชีวิตหรือว่าความปลอดภัยให้กับประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาได้ค่ะ
การติดตั้งอุปกรณ์เพื่อทดสอบในถ้ำเชียงดาวครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้สามารถจัดการระบบถ้ำในอนาคตได้ ที่สำคัญยังสามารถระบุพิกัดและสื่อสารกับภายนอกได้ จะทำให้เกิดความปลอดภัยในการเข้าไปท่องเที่ยว รวมถึงการเข้าช่วยเหลือหากเกิดพิบัติภัยได้เป็นอย่างดีค่ะ
ณอนาคตนะครับถ้ากรมอุทยานหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับนำชุดนี้นะครับไปใช้งานแล้วก็เก็บข้อมูลแผนที่ถ้ำไว้ได้ทั้งประเทศมันจะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวและก็เป็นประโยชน์ต่อการกู้ภัยนะครับได้มากที่สุดนะครับก็ ต้องขอบคุณสำนักงานกสทช.นะครับที่ให้งบประมาณตรงส่วนนี้มาซึ่งโครงการนี้เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ผมชอบแล้วผมเชื่อมั่นว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเป็นสิ่งแรกของโลก ซึ่งเราพยายามเพราะว่ามันเกิดปัญหาในบ้านเรานะครับ มันเป็นความ เป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็น initiative ที่ดีของนักวิจัยนะครับ แล้ว ก็ดีใจนะครับที่ทางสำนักงานกสทช.ได้สนับสนุนเรื่องนี้นะครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะของลิชาที่ได้มาเที่ยวในถ้ำแบบนี้ค่ะแล้วก็ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะและที่สำคัญได้ร่วมสำรวจนะคะจุดติดตั้งสัญญาณค่ะระบบสัญญาณที่จะใช้ในถ้ำนะคะหวังว่าจะเป็นถ้ำแรกๆแล้วก็จะมีอีกหลายๆที่เลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็ความเจริญของสัญญาณต่างๆในถ้ำนะคะแล้วก็ประเทศชาติของเราค่ะ